อาจารย์สิงโตทองกับแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ สิบห้า พฤษภาคม อาจารย์สิงโตทองให้เด่น สาม สี่ หก ครับ สาม สี่ หก ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
วันทาศาสนาคาไทยลอมจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเทพพระองค์ทรงมาแดนจตุมหาราชิกานภาลัยเสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสัตนาคา องค์พญาสัตโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจังธานินต้องออมเที่ยว